ว่าเป็นของสกปรกสำหรับในด้านชานโลคีองค์สมเดพระจนสีให้พิจารณาโชคขณัคือหมายถึงว่าขณัที่จะรวบรวมกำลังใจให้สรงอารมณ์เป็นสมาธิพิจารณาข่มใจไว้ว่าจะไม่ยอมเป็นท่าของกามารมณ์ จะไม่ยอมให้อารมณ์ของกามอารมณ์เปียมนาดเหนียวใจทั้งหมดและกุมใจทรงจิตให้ส่งตัวพิ่เจรณาสัหดับผมขนเล็บปันหนังเนื้อตัดไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่าอุจาระปัสสวะว่าเป็นของโสบรกโสโครกอารมณ์ในขั้นนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นไปได้ไม่มาก จะสามารถที่จะนายเห็นตามความเป็นจริงได้เพียงชั่วระยะทั้งสองสามนาทีตอนหนึ่งวาระก็มีประโยชน์ทั้งนี้ก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงบีบบังคับไม่ทรงเร่งรัดให้ทรงปฏิบัติเป็นมัชฌิมาปฏิปทา เอาว่ามาทิิมาปฏิปทากัหมายถตงว่าทาแบบสบายๆกลางๆไม่ที่เกินไปไม่ขยันเกินไปการเคร่งเครียดเกินไปเป็นการทําลายอารมณ์ของตัวเองให้เกิดความหุนง,งานฟุ้งซ่านมีความลําบากมีอารมณ์เครียดเกิดขึ้นเป็นปัจจัยให้เป็นโรคประสาทแล้วถ้าว่าจะมีการเกิดค้างเกินไปก็ใช้ไม่ได้เอาดีไม่ได้ พยายามรักษาอาหารอารมใจสบายๆทั้งนี้ก็เพราะว่าอารมณ์ใจของคนทั้งหมดที่เกิดมาในโลกนี้ยังหมกมุ่นอยู่ในกามา,ารมณ์เวราคาจริตจิตพอใจในความสวยสดงดงามซึ่งเป็นของตรงกันข้ามกับความเป็นจริงมารับนับเป็นหลายๆอสงไขยกับสะสมมานาน สิ่งสกปรกที่สะสมมานานอยู่ๆก็จะมาล้างให้ไปภายในพิษกาเดียวย่อมเป็นไปไม่ได้เหมือนกับแท่งเหล็กใหญ่ปลอยสนิมเกาะมาเป็นแสนปีอยู่ๆก็จะมาเคาะหนึ่งทีสองทีให้สนิมหมดอันนี้เป็นไปไม่ได้เพราะชข้นของสนินมมันหนามากดังนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าจึงบอกทรงตัดว่าให้ค่อยๆทำ ค่อยค่อยคิดแต่่าคิดไม่หยุดพิจารณาไม่หยุดใช้เวลาใกล้ควรไม่หยุดเวลาพิจารณาก็ใช้ปัญญาให้ถึงความเป็นจริงดึงลิ้นออกมาดูว่าลิ้นสกปรกสะอาดเวลาผายอุจาระออกมาก็พิจารณาดูว่าอุจาระสกปรกสะอาด่ายปัสสาวะออกมาก็พิจารณาดูว่าปัสสาวะสกปรกสะอาด น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองหลังไหลออกมาก็พิจารณาดูว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสองกปรกหรือสะอาดอาหารที่กําลังบริโภคอยู่เคี้ยวเคี้ยวเวลาที่จะบริโภคคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้พิจารณาเป็นาศเลยปฏิกูณ์เสัญญาไม่จะมีความรู้สึกว่าอาหารไม่มีรสอร่อย อาหารนี่มีสีสวยอาหารนี่มีกลิ่นดีมีความเรียบร้อยเป็นอะไรพิเศษมีความพอใจถ้าค่ดว่าอาหารเล็กน้อยๆทละเอียดพอสมควรก็พูดออกมาพวนออกมาหลายๆคราวแล้วกลับปริโภคเข้าไปใหม่อาตมาคิดว่าหาคนทำได้ยากทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ทุกคนก็จะพาเห็นว่าอาหารนี่มันสกปรกเส็จแล้วมีการพิจารณาเมว่าสภาวะสกปรกไม่ร่างกายของตนมีความสําคัญเพราะเมื่อร่างกายของตนเองมีความสกปรกก็พิจารณาให้ร่างกายของบุคคลอื่นที่เราต้องการมีความสกปรกได้มีเรื่องไรเรื่องซึ่งอาจมาจะไม่ขอถวายถ้าพอไดสส้ทรงทราบ เพราะว่าพระมหาบพิตรก็ทรงทราบดีแล้วเพราะว่ามีพระราชจริยาวัดความสามารถในด,ด้านนี้เป็นกรณีพิเศษสามารถทรงวินิจฉัยรายละเอียดยิ่งไปกว,ว่านี้ถ้าจะกล่าวไปก็ยา,าวความกล่าวออกมาเพียงเท่านี้ก็เข้าใจว่าพระมหาบพิตรทรงทราบได้ตลอด ว่าการพิจารณาจิตในด้านสุขกรรมฐานกับกายกตานุสติไม่ได้ว่างที่ทรงชานโลกทีที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเป็นผู้ตุชนในตอนนี้เพียงแค่ใช้อารมณ์ระงับชั่วคราวเท่านั้นเมื่อการระงับ่วคราวชั่วขณะหนึ่งครั้งแล้วสองสามน,นาทีก็ตามถ้าทาไปบ่อยๆอ,อารมณ์จิตก็จะเกิดความริง เหมือนกับคนเรียนหนังสือเรียนวันแรกตัวกอก็อ่านไม่ได้จําไม่ได้เขียนไม่ได้ได้เรียนานานๆไปความเคยชินปรากฏก็สามารถทําอะไรได้ทุกอย่างในหลักวิชาความรู้นีการจเจริญพระกรรมฐานในด้านสุภสัญญาก็เช่นเดียวกัน <c oughs> ในการปราบราคะจริตก,ก็เช่นเดียวกันค่อยๆทําไปครั้งละเล็กครั้งละน้อย นักเข้านักเข้าจิตก็สามารถจะคุมเวลาได้สักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงคุมอารมณ์ให้จิตไม่เข้าไปยุ่งกับกามารมณด้วยประการทั้งปวงทั้งบุคคลทั้งสัตว์และวัตถุธรรมกามารณ์อารมณ์ประกอบไปด้วยการมธรรมะการารือความใครอยากจะได้เข้ามาไม่ใช่มายความทั้งว่าร,ร่วมรักในระหว่างเพศเสมอไป การตีปัญหาความหมายเรื่องนี้เป็นเรื่องสําคัญคนนหลายที่ไม่เข้าใจก็มักจะคิดตัวว่าราคาจริต้องเป็นเรื่องของเพศระหว่างเพศเสมอไปความจริงไม่ใช่อย่างนั้นแม้แต่ความพอใจในความสวยสดงดงามของวัตถุพอใจในความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกายพอใจในความเรียบร้อยความสะอาดของพื้นที่ อะไรดีอย่างนี้จัดว่าเป็นราคาจริตหมดสำหรับพระมหาบพิตรอาตมาทราบว่าถวายพระพรมาเพียงเท่านี้พอเข้าประไทยดีมากว่ามีพระสติปัญญาเฉียบแหลมเป็นกรณีพิเศษแต่คนอื่นอาจจะมีความไม่เข้าใจว่าทำไมและคนแต่งตัวให้เรียบร้อยจริงมีราคาจริต จัดบ้านให้สะอาดทำไมจะเรียกว่าราคะจริตจัดความเรียบร้อยของพื้นที่และจริยาทำไมจะเรียกว่ามีราคะจริตคำว่าจริตแปลว่าจิตเที่ยวไปราคะเนื่องในความสวยงามถ้าจะถามว่าการจัดบ้านให้เรียบแต่งการให้เรียบทําพื้นที่สะอาดทําร่งางกายสะอาดทำวัตถุสะอาดเป็นบาปหรือเป็นบุญอันนี้ทำไม,มาก็ต้องขอตอบ ว่าการทําความดีเป็นบุญเพราะบุญแปลว่าความดีจัดบ้านสะอาดทําให้จิตใจสบายใจสะอาดไปด้วยต่เครื่องแต่งกายให้สะอาดใจก็สะอาดไปด้วยใจไม่สกปรปกไว้ว่าใจสบายการทำจริยาให้เรียบร้อยเป็นความดีเพราะทำจิตใจให้เป็นสุขคนใดว่ามองเห็นก็มีความสุขอย่างนี้เป็นความดี แต่ว่าแต่จะถามว่าถ้าเป็นความดีแล้วทาไมองค์สมเด็จพระจิังสีทจ้เเี่กว่าราคาจริตต้องหาทางตัดกันอันนี้ก็ต้องถวายพระพรว่ายังนึ่งอยู่ในฐานะปุถุชนคนธรรมดาเรื่องความสะอาดนี้แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงใช้และมีการบังคับไปบรรดาภิสูตสมทั้งหลายปฏิบัติให้เคร่งครัด ถ้าพระองค์ใดไม่มีความสะอาดเลยให้เล็บมือมีขี้เล็บนิดเดียวเท่านั้นองค์สมเด็จพระทรงทันก็ทรงปรับเป็นโทษอันนี้จะมองเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงต้องการความสะอาดแต่ความสะอาดในที่นี้องค์สมเด็จพระจินสศีสทรงตัดเพื่ออนาม,มัยน,นั้นไม่จะมีความผูกพัน สำหรับบุคคลที่เป็นปุถทุชนคธนธรรมดามีความผูกพันมากเกินไปหมายความว่ามีความพอใจในความสะอาดมากเกินไปถ้าร่างกายไม่สะอาดทุกสิ่งทุกอย่างไม่สะอาดก็รู้สึกว่าจะมีความไม่สบายใจความไม่สบายใจเกิดขึ้นเป็นปัจจัยของความทุกข์ฉะนั้นต้องวางอารมณ์เสีย ทำใจให้สบายว่าส่วนใดที่จะรักษาความสะอาดได้ดีก็ทำถ้าทรงความสะอาดได้ดีไม่ได้มันจะไม่สะอาดก็จำจะต้องปล่อยมันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่เป็นนั้นว่ากำลังของปุถุชนคนธรรมดาคนหนาแน่นไปดูวิเลสองสมเด็จพระพุทธมรรคกเจเยดไม่ได้คาดคันว่าจะต้องตัดกายกับตัสติ เมื่อเห็นว่าร่างกายเป็นของสกปรกจึงทั่งไม่ยึดถือเอาเลยหรือว่าพิจารณาเมื่อร่างกายเป็นอาสุขจนกทั่งไม่ยึดถือเอาเลยเป็นเพียงว่าให้ยับยังมีความรู้สึกไปบ้างในบางขณะว่าเวลานี้เรามีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายเป็นของไม่สะอาดร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นของไม่สะอาดไม่ไม่ควรที่จะมามัวเมาในร่างกายของตัวและร่างกายของบุคคลอื่น แ่เรากว่าเวลาที่ไม่ได้คุมอารมณ์เช่นนี้บางครั้งก็ทํากามอารมณ์หรือทําเป็นปกติบางดีไม่ดีก็ทํากาเมสุมิชาจานไปเลยนี่สาหรับผู้ชานโลกีนี่ก้าวเข้ามาสู่อารมณ์ของชานโลกุตระถ้ามีอารมณ์เป็นบับันในด้านกายจิตตานลสติอสุปกรรมฐานก็ยังมีความหมาย ยังมีกําลังอ่อนมากหรือเกือบจะไม่มีเลยเพราะว่าพระโสดาบันก็ยังมีการแต่งงานมีสามีมีพัญญามีลกูกมีเจ้าดูตัวอย่างนาวิสาขากับพัญญาของพระอกุโตมิตรหญิงทั้งสองคนนี่เป็นพระโสดาบันมาตั้งแต่อายุเจ็ดปี <c oughs> แต่ทั้งสองคนก็มีสามีมีบุตรมีพิดาเหมือนกัน เป็นอนันเรื่องการมารุมยังเต็มอยู่สำหรับพคะโสดาบันและก็ยังมีความรักสวยงามแต่คนที่ไม่รักสวยรักงามเขาก็ไม่แต่งงานแล้วอย่างนางวิสายขาก็มีเครื่องประดับราคาที่สิบหกกรตอย่างนี้เป็นต้นถ้าสร้างวิหารในองค์สมเด็จพระทศพลผ้าแต่ผืนหญิงผู้เป็นเพื่อนมีผ้าอยู่ผืนหนึ่งราคาห้า หาปะนะัณะปูลงไปไม่ได้เพราะผ้าในกุฏินั้นแต่ละผื้นราคามากกว่าน,นั้นของที่จัดถวายก็จัดประเป็นของเลือกทุกอย่างต้องสวยทุกอย่างต้องดีทุกอย่างนี่สนแสดงว่าพระโสดาบันก็ยังมีการมาราคะมีราคะจริตเต็มตัวยังไม่ยับยัง้งต้องกั้นตะเส้นไว้ได้ด้วยการมีสมิชาจาย์ อามนาจสิงกันไม่ทำการเมสวิชาจา์เท่านั้นควา,ามรักสวยร,รักงามการวางในร่างกายยังไม่ได้วางเลยนี่ต่อไปเข้าถึงพระสกิทาคามีในตอนนี้ตามกระแส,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 สพระสัทธรรมเทศนาพระองค์สมเด็จพระจินสีทรงจัดว่าพระสกิทาคามีก็ละสังโยชน์ได้เท่าพระโสดาบัน คือกาสกายยทิฐิสกายทิฐิเขาโสดากัะสีทาคายังไม่เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามีความรู้สึกเบาๆที่เนียกล่าวว่าพระโสดากรสีทาคาเป็นด้านหน้าทีศีลจิตศีขาเป็นผู้มีศีลดีเท่านั้นยังไม่ถึงอธิาที่จิตศีขาแค่นั้นในด้านกายกในด้านกายยกตาสกายยะทิฐิ จิงพิจารณาเห็นแต่เพียงว่าร่างกายมันจะต้องตายเป็นปกติเราไม่สามารถจะยับยั้งมันไว้ได้แต่ว่าก็ยังเห็นว่าร่างกายเป็นของเป็นเราของของเราอยู่เพียงรู้ตัวดีกว่าปุถุชนคนผู้หนานแน่นไปด้วยกิเลสที่ไม่เคยคิดว่าตัวจะต้องตายมีความมีความเมาในร่างกายเป็นปกติคิดว่าตนจะทรงอยู่ นี่ถ้าพิจารณาตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขาององค์สมเด็จพระบรมครูจะมีความรู้สึกว่าพระโสดาบันยังปกติในด้านกามารมหรมร,ะราคะาจริต <c oughs> ในื่านความรักสวยรักงามยังไม่ถอนตัวแต่ได้ว่าไม่เผลอไม่ละเมิดสีในด้านกามีสมิชาจาย์เท่านั้นมาถึงพระสิทธาคามีท่านบอกว่า ทำโลภะความโลภทำโทสะความโกรธทำโทโมหะความหลงให้เบาบางหลงยังไม่ได้บอกว่าตัดกามราคะหรือตัดความรักสวยรักงามไม่เป็นอันว่าถ้าถึงพระสกิทาคามีก็ทรงความดีเท่ากับโสดาบัน แต่ว่ากำลังน้ำใจของพระสีทาคามีนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยพรมบิหารสีมีความเมตตาปราณีกับบุคคลและสัตว์ผู้มีความลำบากบริจาคทานเป็นการสงเคราะห์อ,อยู่เป็นปกติถ้าสิ่งใดไม่เกินวิสัยที่ตนจะให้ได้ก็เต็มบริการสงเคราะห์คนใดที่มุ่งการสงเคราะห์บุคคลอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน นั่นชื่อว่าเป็นผู้บรรเทาความโลภได้เป็นอย่างมากเป็นอาการของพระสีธาคามีตอนนี้มาในด้านของความโกรธพระสีธาคามีก็ยังมีความโกรธแต่ได้ว่ามีการให้อภัยแก่บุคคลผู้ทําผิดไปจัดเปลอภพยานทั้งนี้เว้นไว้แต่ว่าสิ่งใดที่เป็นไปตามระเบียบตามวินัยตามกฎหมายตามกฎข้อบังคับที่วางไว้ จะให้อภัยไม่ได้ต้อง to ทำ loyalty, od, <ๆ S 2> ํำตามแบบฉบับทุกส่วนสัตว์เพราะอะไรเพราะว่าท่านผู้นี้เป็นพระเดียเจ้าทรงเคารพนระเบียบวินัยเป็นอย่างมากไม่ทําลายระเบียบวินัยวันนี้ว่าจันถึงด้านความหลงพระนาคามีก็ทําจิตให้มั่นคงเรียกว่ากายสกายติติ พิ่จหร่าเมื่อร่างกายนี้นอกจากจะตายแล้วมันมีสภาพไม่เที่ยงอยู่ก็มีความรู้สึกเล็กน้อยคําว่าไม่เที่ยงเห็นบ้างแล้วก็ไม่เห็นบ้างยังทําใจไม่แน่นอนไม่ทรงอารมณ์เป็นเอกตา,อารมนักแต่มีความไม่ประมาทในชีวิตจริงขึ้นเราคิดว่าความตายอาจจะมีกับเราในวันนี้ก็ได้ จิตใจใกล้มีความรู้สึกใกล้กับมรณานุคติมากขึ้นเป็นอารมณ์มากขึ้นมี่ความไม่ประมาจึงมีคิดว่าถ้าจะตายชาตินี้ถ้าเกิดไปชาติหน้าใหม่ถ้าจะต้องเกิดก็ขอเป็นคนรวยจะรวยได้ก็รโรการให้ทานตัดโลภะความโลภไปบ้างตามสมควรคนที่ให้ทานได้แสดงว่าคนมีคนนั้นมีความโลภน้อย ที่บรการหนึ่งก็ต้องการมีความสุขมีความสำหรับในสมัยที่จะเกิดขึ้นใหม่มีร่างกายรูปร่างหน้าตาสวยมีปัญญาสมบูรณ์บริบูรณ์จึงได้มีทรงพเมีห์สีและีอภพยทานเป็นปกติจิตใจเป็นสุขเมื่อจิตใจเป็นสุขร่างกายก็เป็นสุขถ้ารมในชาตินี้เป็นสุขอารมณ์ในชาติหน้าในการเกิดใหม่ก็เป็นสุขก็เป็นจิตดวงเดิม ในด้นานมัวหาความหลงท่านตัดใจตรงเพื่อความไม่ประมาทในชีวิตในใจเ,เห็นว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรก็ทรงรับรองว่าพระสกิทาคามีนี้ยังไม่สามารถทำลายราคะเจริญตรงไปได้นี่ที่อตาตม,มาเคยเขียนไว้ในหนังสือก็ดีอธิบายไว้คุดีว่าทุกคนได้ตัดใจทำลายราคะจริตให้หมดันดับต้นนั้นทิด อาตมาขอยอมรับว่าเป็นการผิดพลาดที่ไม่ควรในก,การให้อภัยเพราะว่าการพูดไปไม่ได้คิดถึงกำลังใจของบุคคลอื่นคิดถึงกำลังใจของตนเองเป็นสำคัญคิดว่าตนทำแบบไหนได้คนอื่นจะทำแบบนั้นได้ลืมคิดไปว่าเจริตของบุคคลจริยาของบุคคลกำลังใจของบุคคลย่อมไม่สม่ำเสมอกัน ไม่ได้เอาพระธรรมคําำคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระทรงทันตามลาดับมาพูดใแนแก่บรรดาพุทธบริษัทฟังฉะนั้นการที่พระมหาวาพิษทรงมาจึงจัดว่าเป็นประโยชน์ใหญ่นี่ก้าวต่อไปถึงบุคคลที่จะทําลายราคาจริตได้ขาดอันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกก็น่าอกล่าวถึงพระอนาคามีสําหรับพระอนาคามีนี่ตัดได้ขาดแน่ ว่าถ้าพระมหา,าพิเจะสงสัยว่าตอนต้นกําลังใจยังไม่ดีตัดไปขาดจะมาขาดกันได้ยังไงในตอนนี้อาตมาก็ต้องขอถาวายพระพรว่าถ้าจะทบทวนกําลังใจไปตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงอนาคามีใจเห็นว่ามีความเข้มแข็งของกําลังใจมากขึ้นตามลําดับเริ่มในลําดับแรก คนเราที่เป็นปุถุชนคนธรรมดาผู้หนานั่นไปด้วกิเลสคนประเภทนี้เป็นคนที่มีความใจร้ายคือม,มีความโหดร้ายมือไว้ใจเราพูดปดหมดสติโหดร้ายนะครสิ่งข้อที่หนึ่งทำลายสิ่งข้อปานามือไว้ได้แจาก,การลักกใสมโมยแย่งจริงวิ่งราวเป็นต้นคดโคงเขา ใจเร็วก็หมายถึงว่าระมิดในกาม,มาร وم, มณ์ใได้กามมือสมิชาจารย์พูดปดเป็นปกติชอบพูดความที่ไม่จริงหมดสติเอาน้ำเม,มาเข้ามาย้อมใจไว้เสมอจริจริงเข้าไปแดงกายใจมันก,ก็ประมาทมีคนที่ปิเป็นปุทิชนบุญหนาแน,าน่นไปด้วยกิเลสเสด็ได้ทรงความชั่วหา้าประการครบถ้วบางคนจะดีขึ้นมาบ้าง ก็เว้นได้บางข้อแต่บางท่านบอกว่าทำประละมิดเพียงแค่บางข้อสองข้อเท่านั้นข้ออื่นไม่ทำแต่บางทีก็เชื่อไม่ได้เหมือนกันถ้ายังไม่ได้สัมผัสสิ่งที่มันยังไม่เกิดมาจะคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราสามารถจะเว้นได้มันก็ไม่ถูกนี่เป็นอันว่ากำลังใจของคนที่เป็นปุถติชนสร้างความชั่วห้าประการได้ครบแล้วก็ทำมากกว่านั้นก็ได้ แต่ต่อมามาควบคุมกําลังใจบ้างเล็กๆน้นอยๆใน,น,น,นกําลังของชายก็เป็นคนมีสินดีบ้างมีสินชั่วบ้างคําว่าสินชั่วก็หมายได้ว่าสินขาดพราะจิตใจเจ้าก็มาถึงคนเป็นพรโสดาบันเขาที้ความมั่นคงของจิตเกิดขึ้นเพื่อหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามั่นคงสองเคารพในพระธรรมสามเคารพในพระอริยสง สี no ่ม so nice so so ีสินห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์หกมีพระนิพพานเป็นอารมณ์อายะเสรมอีกนิดก็จะมีพะมีหันพอมีหันสี่เป็นปกติแล้วก็มีหิริโลตปาเป็นปกตินี่เป็นอันว่าสำหรับพอมีหันสี่ก็เป็นอย่างแบบเบาๆพระโสนดาบัเห็นว่ามีจิตเข้มแข็งกว่าบรรดาผูุ้ชนคนหนาแน่นไปได้วยกิเลสมาก ต่อมาถ้าก้าวไปถึงพระสีธาคามีก็ทำลายความโลภพะเลกันจากพระตามที่พระมหาภิกเคยพิจารณาเคยวินิจฉัยมาให้สอให้ทราบว่าใช้คำวันละสละหรือวันละเพื่อความสุขของบุคคลเองธรรมะจริงๆต้องเป็นอาหารอาตมาขอใช้คำสละไม่เสียสละ เสียสละตามที่พระมหาบพิตรทิพนธใช้มาบอกว่าเป็นเรื่องของปุถุชนนี่อาตมาเห็นชอบด้วยแต่สาหรับพระสี่ทาทามีนิ่ใช้คาว่าสละสละอย่างชนิดไม่มีเยื่อใหญ่อะไรนักแต่ต้องดึงเารมใกล้ยังมีอยู่ในทรัพย์สินเป็นการผ่อนปลนความโลภให้หมดไป แล้มีกำลังใจในด้านพม,มีหานสี่สูงขึ้นเลยเองขึ้นจนเป็นน้ำพยานหรือว่าเกิดไปให้อภัยได้เป็นของมันไม่ของเป็นของหนักไม่ใช่ง่ายนะและความหลงคลายตัวคิดถึงความตายทีเข้ามาอารมณ์ที่จะสรงได้อย่างนี้นั่นก็ต้องแสดงว่ามีความเข้มข้นเขอาจิตมากไม่ใช่เล็กน้อยมีความเข้มข้นจัด นีะตอนที่จะก้าวเข้าไปสู่ขึ้นพระอนาคามีจึงเป็นของไม่ยากการที่จะทรงอารมณ์ทำลายราคะจริตถ็นว่าร่างกายสวยวัตถุธาตุสวยให้หมดไปทำความรู้สึกในเพศให้สิ้นไปอันนี้จริงเป็นของไม่ยากเพราะว่าเป็นการก้าวมาตามลำดับเวลาหลือนิดน้อยแารมากาขอสรุปเป็นอันว่าสํำหรับราคะจริต ขอประมหาบพิตระบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังไม่โปรดทราบพระองค์สมเด็จพระพูรุทธพาเจ้าให้พิจารณาไม่ใช่ไม่ใช่กรรมฐามภนภาวนาพิจารณาหาความจริงในร่างกายของตนในร่างกายเขาคนเองพยายามหาความสปลรรกให้พบถ้ายังไม่พบก็สังนนงว่าอารมณ์ยังมืดอยู่ ถ้ามี on on i, ้พระว่าองค์สมเด็จพระบรมครูทรงยืนยันว่าทำส่วนใดที่องค์สมเด็จพระพักตรวันทรงตัดทำส่วนนั้นเป็นความจริงไม่ใช่คำเท็จแี้เราต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณากันว่าทำใดนอแลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดว่าร่างกายเป็นของสกปรกร่างกายเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนเป็นสัตว์เป็นส่วนไม่ใช่เป็นแท่งทิศ ข้อนี้เป็นความจริงหรือไม่จริงใช้เป็นยาคลําหยิบผมลงมาดูที่ผมกับเนื้อรักษะมันเหมือนกันไหมถ้าไม่เหมือนผมปล่อยไว้นานๆสะอาดโดยเฉพาะสกรปรกก็จะเห็นเลยว่าเป็นของสกรปรกแล้วดูส่วนต่างๆของร่างกายเช่นอุจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเศษน้ำลายเป็นต้น หรือวา่าวัตถุธาตุต่างๆดอกไม้ที่เห็นว่าสวยสดสงามไปหยิบไปจับเอามาจางทางทิ้งไว้เอา,อาคลายออกมาจากต้นตัดมาแล้วไปวางไม่เฉยๆแลใส่แจกันไม่มีน้ําเพียงแค่ไม่สิ้นวันก็จะแปลงสะดางให้ใการหิวย่นความสุกปรกกลิ่นหอมจะหายไปอันนี้อามาพ่อขอถาวายพระพรพระมาหาพภพิษแล้วก็ขอกล่าวกับบรรดาแทนพุทธบริษัททุกท่าน ว่าการใช้อาสุปสัญญายก็ดีการเตตนาปฏิกรรมฐานก็ดีเป็นการทำลายราคะาิตนั้นก็ใช้ต่างกำลังจิตของตนเพื่อสามารถไม่สามารถจะระงับได้ทั้งวันก็ใช้เฉพาะเวลาเฉพาะสองสามนาทีต่อวาระให้จิตมีอารมณ์ชินเมื่อจิตมีอารมณ์ชินแล้วภายในไม่ช้านานเท่าไหร่ก็สามารถจะทำลายได้ตามความประสงค์สำหรับ แต่ราคาจริตนี้ก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้